วันนี้นะคะเราอยู่กับ Mercedes-Benz VITO นะคะ V-Class ปี สองพันหนึ่ง ราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เรามาดูสภาพเขากันเลยนะคะ อันนี้ได้เป็น body สีดำนะคะ แล้วก็สภาพยังดีอยู่เลย เนี่ยไฟหน้าใสกิ๊งเลยไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงไปตายด้านในด้วยนะคะ แล้วก็ กระจังด้านหน้า สวยเลยไม่มีรอยแตกไม่มีแบบว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักมาก่อนเลย โลโก้เบนซ์ยังสวยอยู่เลยค่ะอยู่ครบ ช่องต่างๆด้านล่างก็ไม่มีแตกหักซี่ๆต่างๆอยู่ครบหมดเลย นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็ยังไม่มีแตกหักสภาพดี ล้อเดิมๆของเขาเลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีแหลกหลังคามาให้ทางด้านบนนะครับกระทัดรัดมากกว่านะคะคันนี้ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดิมตะเข็บด้วยสีขาว แล้วก็ปีกเบาะเนี่ยไม่มีล้มเลยเนี่ยเบาะหนังยังสภาพดีทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างนะคะ แล้วก็ ทางฝั่งตัวคอนโซลของเขาก็เป็นลูกเล่นลายไม้นะคะทำให้รถเนี่ยมันดูมีความแบบว่า คลาสสิก luxury มากขึ้นนะคะ โอเคสภาพต่างๆคือเดิมๆเลย มีม่านมาให้อย่างนี้รอบคัน นะคะปุ๊บ แล้วก็ประตู นี่เปิดสไลด์แบบนี้นะคะ มีให้ทั้งสองด้านเลย ตรงนี้ก็เป็นเบาะสไตล์แบบ วี ไอ พี นะคะ ทั้งคัน ด้านหลังเนี่ยก็จะมีผู้โดยสารนั่งสี่ที่นั่ง นะคะ แล้วก็เบาะทุกที่นั่งเนี่ย สภาพดีมากไม่เคยแบบหนังไม่มีขาดสักกระเบาะเดียวนะคะ ปีกไม่มีล้มเลย เป็นเบาะสีออกดำๆเทาๆนะคะ แล้วก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ตรงนี้ นะคะ แอร์ราวมีให้รอบคันเลย แล้วก็อันนี้เป็นพรมกระดุมนะคะ ทำให้รถเนี่ยดูแบบว่าสะอาดดูแบบว่าขึ้นไปดูไม่เลอะเทอะ แล้วเราก็ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็กาบทางด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีหลุดเลย สภาพเนี่ยคือยังเดิมๆของเขาเลยนะคะ อันนี้คือฝาน้ำมันแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อเดิมๆ คันนี้เนี่ยท้ายไม่ห้อยรถตู้เนี่ยมันมันท้ายห้อยไหมมันก็ไม่มีห้อยเพราะว่าไว้ขนคนมากกว่าคันนี้เนี่ยแทบไม่ได้ขนของเลย ไปขนคนกันมากกว่านะคะ แล้วก็เนี่ยไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหักเลย นะคะ แล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ โลโก้เบนซ์ตรงนี้อยู่ครบ นะคะ ด้านหลังก็สามารถขนสัมภาระได้เล็กน้อยตรงนี้ แต่ว่าอ่าก็ขนสำหรับคนที่เวลาคนนั่งกันเงี้ยก็แบบแค่กระเป๋าเล็กๆน้อยๆเวลาไปเที่ยวกันนะคะ ไม่ได้ไว้ขนของหนักแต่อย่างใด โอเค ต่างๆก็คือแบบ สภาพหนังต่างๆดีมากนะคะ สวยเลย ตรงนี้ ปิด ปิดก็สามารถดึงตรงนี้ได้ นี่ค่ะโลโก้วีโต้อยู่ครบสวยเลย นี่นะคะรถทรงสวยมากแล้วก็ฝั่งนี้ เบาะฝั่งนี้ก็ยังสภาพดีนะคะ ก็สำหรับใครที่เป็นคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถตรงนี้มันสามารถปรับได้ทำให้แบบว่าเวลานั่งอะไรเงี้ยไม่เมื่อยขาด้วยความเป็นเป็นเบาะ วี ไอ พี ด้วย นะคะนี่เบาะแถวสองแถวสามก็สภาพดี นะคะได้ไปคือคุ้มมากในราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท นะคะคุณได้แบบ ได้เบาะ วี ไอ พี อ่ะให้คน คนมีอายุนั่งเงี้ย อืม ต่อไปฝั่งคนขับนะคะดูแผงประตูกันก่อน อันนี้ก็จะเป็นสกรีนด้านข้างไว้ปรับกระจกอย่างเงี้ยก็ยังใช้งานได้แล้วก็ไม่มีหลุดลอกเลย นะคะแล้วก็พวงมาลัย พวงมาลัยลูกมีลูกเล่นลายไม้นะคะแล้วก็หนังไม่มีขาดเลย สภาพดีมากแล้วก็คอนโซลหน้าไม่มีการวางคราบกาวแต่อย่างใดนะคะสภาพดีมาก นะคะโอเคปึ๊บ กระจกก็ยัง ใช้งานได้ นะคะแล้วก็มีซันรูฟมาให้ทางด้านนี้ ปึ๊บอ่าประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เปิดทางด้านนี้ เห็นไหม ห้องเครื่องนะคะน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีขยับเลยแล้วก็รอยอาร์คคมกริบนะคะ คมกริบเลยตรงนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์เดิมๆของเขานะคะทางด้านใน นี่มาดูกันต่อ คานด้านหน้าสภาพสวยมาก ของแท้ต้องเป็นสภาพอย่างนี้นะคะถ้ามันสวยมากเงี้ยคือแบบไม่ใช่ของแท้แหละแล้วก็เหลืองๆนี่ก็สติกเกอร์เดิมๆเหมือนกัน นี่นะคะคมกริบเลยยังมีให้เห็นกันอยู่เลยตรงนี้ นะคะน็อตต่างๆด้านในรอยอาร์คชัดมาก โอเค ใครสนใจนะคะ Mercedes-Benz VITO คันนี้นะคะปี สองพันหนึ่ง ราคา สองแปดเจ็ด ก็สามารถทักมาที่ เอส ไอ ดี ดี สามสี่ นะคะก็จะเป็นแอดมินเป็นคนตอบเองนะคะหรือว่าจะเข้ามาดูรถมาได้ที่ ถนนลาดอุทิศนะคะเขตมีนบุรีถ้าไม่รู้ทิศทางก็สามารถทักเข้ามาขอแมปเพิ่มเติมได้นะคะกับแอดมินนะคะก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ